Komutsu Tips วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูการสร้าง จะเรียกว่าการสร้างไว้ได้ต้องเรียกว่าการเน้นรายละเอียดให้กับโครงในกันพลาของเรากันครับ ผมเองก็เหมือนกับหลายๆคนเนี่ยแหละครับที่คิดว่าการเน้นรายละเอียดให้กับโครงในเนี่ยเป็นเรื่องที่ <laughs> ค่อนข้างเสียเวลาเนาะ เพราะว่าโครงในที่เราทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดเส้นหรือการทำสีก็ตามเนี่ยบางครั้งทำเป็นวันหรือบางครั้งทำเป็นสัปดาห์เลยก็ตาม สุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงเวลาเราต่อประกอบเกราะข้างนอกทับลงไปเนี่ยมันก็ไม่เห็นโครงในอยู่ดีนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะนำเสนอการเน้นรายละเอียดให้กับโครงในแบบง่ายๆและรวดเร็วแทบไม่เสียเวลาเลยครับ ตัวหนึ่งก็ใช้เวลาไม่ถึง 20 นาทีครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะคุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปแค่ 20 นาทีหรือเปล่าเนาะเรามาดูกันครับ ขั้นแรกเนี่ยเราต้องเตรียมพื้นที่ผิวพลาสติกด้วยการพ่นเคลียร์ด้านก่อนเลย คือก็พ่นๆไปเถอะครับ <laughs> ไม่จำเป็นว่าต้องเรียบเนียนหรือสม่ำเสมอ เอาแค่รอบเดียวก็พอให้มันพอมีความด้านอยู่บนผิวพลาสติกแค่นั้นเป็นว่าใช้ได้ เนาะ ต่อไปก็เป็นเนี่ยครับเป็นอุปกรณ์ที่ผมสามารถหาได้ง่ายและเคยใช้ให้ดูแล้วครั้งหนึ่งตอนทำ weathering เกราะให้กับ MG SD Freedom นั่นเองนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มลงมือกันเลยกับเกราะในดีกว่านะครับ ถ้าเราอยากให้มีสีออกมาเป็นสีแบบเป็นสีเหล็กหน่อยเราก็ใช้สีเทาหรือเป็นสีดำที่มันมี glitter นิดๆนะครับ เวลาทำก็แค่ปัดลงไปเลยครับปัดลงไปเน้นตรงส่วนที่เป็น ส่วนนูนและเป็นส่วนของขอบของชิ้นกันส่วนของกันพลาเนาะ ใครอยากให้มีความชัดเยอะหน่อยก็ปัดเยอะหน่อยละกันครับ แต่ว่าการปัดเนี่ยหลักการก็คือปัดไปอาจจะไปทางที่เดียวกันเนาะหรืออาจจะปัดไปปัดกลับก็ได้แต่ยังไงก็ตาม การปัดเนี่ย ก็ไม่ต้องใจร้อนนะครับค่อยๆปัดไปเดี๋ยวลายมันจะขึ้นมาอย่างชัดเจนเอง อ่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วชิ้นหนึ่งไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำไป งั้นเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนสีดูแล้วกันเนาะชิ้นต่อไปเอาเป็นสีออกแบบเป็นน้ำตาลเป็นเหมือนกับทองแดงแล้วกันเนาะเราก็สามารถเลือกได้เลยอยากได้แบบไหนอ่ะลองดูแบบสีนี้แล้วกันเนาะ ผมเองเนี่ยทำไปเลยครับทั้ง runner ซึ่งมันดูว่ามันสะดวกดีเนาะผมก็ปัดปัดปัดไปเรื่อยๆเพลินๆ แผงหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ 5-6 นาทีนะครับสำหรับ 1 แผงในทุกชิ้นเนาะ กล่องหนึ่งก็น่าจะมีแผงโครงในอยู่ที่ไม่เกิน 4-5 แผงดังนั้นก็ไม่น่าจะเกิน 20 นาทีต่อการทำโครงใน 1 ตัว สำหรับไดแบบของเราวันนี้ก็เป็น perfect grade 1:60 rx78-2 ครับ ตัวนี้ไม่ใช่เป็น PGU นะ มันเป็นตัวของเวอร์ชั่นแรกเลยเป็น 1.0 นะครับ ดังนั้นถ้าเป็น MG จริงๆแล้วเนี่ย ก็น่าจะเสร็จเร็วกว่านี้เนาะ ผมว่ามันก็น่าจะเสร็จเร็วกว่านี้แหละ เพราะมันน่าจะชิ้นเล็กกว่า แล้วก็น่าจะมีน้อยกว่านะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าเราทำเป็นแผง แล้วก็เวลาเราตัดชิ้นงานออกจากเกจเนี่ย มันจะเป็นรอยหรือเปล่า มันเรียบเนียนหรือเปล่า อันนี้บอกเลยนะ ตอบได้เลยว่า คือมันก็คือโครงในปกตินะครับ ซึ่งคนขี้เกียจอย่างเราเนี่ยก็ไม่ค่อยสนใจมันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ไม่งั้นคงไม่มานั่งหาวิธีเน้นรายละเอียดแต่ไม่เบียดเวลาชีวิตของเราแบบนี้หรอกจริงไหมครับ <laughs> สุดท้ายแล้วก็พ่นเคลียร์ด้านปิดงานทับอีกครั้งหนึ่งเป็นอันว่าเสร็จขั้นตอนเนาะ หลังจากนั้นรอพร้อมประกอบได้เลยสำหรับ PG ตัวนี้เนี่ยใครอยากเห็นว่าประกอบเสร็จออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงเนี่ย ก็อย่าลืมกด subscribe สั่นกระดิ่ง ring bell on ผมด้วยนะครับ แล้วจะได้มาดูกันว่ากันพลาบ้านๆของเราเนี่ยประกอบออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้แค่นี้นะครับผมหมดเวลาแล้วโตโร่โคมัสึสวัสดีครับ